ครูหลอดเสียงคำขยำ
ได้ไหม
เงียบกันก่อน
มา
ดรจะสวัสดีไหมจะ ยกมือสวัสดีไหมครับไม่ต้องนะ
อ๋อไม่เพราะเรามาจากโน่นแล้วไง
โอเคโอเค
อันนี้เป็น take ที่สองนะคะ
ครับอาจารย์
อันนี้ยังไม่ใช่ take แรก take แรกเราไปนู่นเอาไปตัด
ไปตัดต่อเอาเนาะ มันจะธรรมชาตินะ อย่าไลฟ์สด <laughs> มันสิ ไลฟ์สดมันสิบ่เป็นธรรมชาติ
อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าอันนี้ไทยรัฐ
แล้วแต่สะดวกนะครับอยากไลฟ์ก็ไลฟ์
พร้อมนะครับ
ครับ
ไปครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณอดุลมุลชาติเนี่ย เริ่มต้นที่จะมาทำเรื่องผ้าแพรวาตั้งแต่ปีไหนคะ
ก็ตั้งแต่น้อยๆเลยครับอาจารย์ก็คือตั้งแต่ตอนเด็กนี่เราย่างน้ำก้นยายไปสวนมอนครับอาจารย์ก็เลยผมก็ไปเก็บตั๊กแตนเก็บอีกเก็บอย่างเก็บแมงจุงโจอยู่สวนมอนน้ำมูอยู่
อืม ค่ะ แมงจุงโจคือไง
มันขัวกินแซ่บครับอาจารย์
แมงจ้องขุน
อ๋อเอามา
แมงจ้อง
แมงไหม้ครับแมงไหม้
ขวดกินแสบแมงไหม้
พ่อแม่เพิ่นเอิ้นแมงจ้องขุน
ครับ ผมก็เลย แล้วพอโตขึ้นนะครับมันผูกพันกับชีวิตของผูกหมอนเลี้ยงไหม
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็มีอาชีพ ทอผ้าไหมผมก็เลย
อืม
มาดูว่าเอ๊ะครั้งหนึ่งเรามีโอกาสไปรับเสด็จพระพันปีหลวง
ค่ะ
พอดีผมก็เลยแม่พาเดินไปตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่6 โมงเช้าท่านเสด็จ4 โมงเย็นนะครับ
อืม
ผมก็ไปอำเภอสมเด็จก็จะไปอยู่รอบอำเภอสมเด็จคำม่วงก็จะพาแม่ไปอยู่อำเภอคำม่วง
อื ม ค่ะ
สมาชิกทุกๆอำเภอมาเฝ้ารับเสด็จในตอนนั้นผมก็เห็นประชาชน
อืม
ราษฎรคือจังชาวบ้านแม่เฮาน้ำหลาครับ
ค่ะ
หอบไหมผ้าสิ้นแบบนี้มัดหมี่อย่างนี้นะครับไป
อืม
นั่งจังสี่เลยครับยามเพิ่นเสด็จก่อนเพิ่นเสด็จแม่ บางคนก็มีหมอนมีอย่างที่มูลมันของเจ้าของนะไหมครับ
ค่ะ
เอาไปวางไว้ข้างหน้าตัวเองพอท่านเสด็จมา เพื่อนก็หยิบของใครรับซื้อนะครับ
อืม
ผมก็เลยมอง นอกจากเรา พาแม่ไปเราก็ไปสังเกตด้วยว่าชาวบ้านนี่ถ้าเกิดไม่มีพระองค์ท่านทำยังไงเราจะช่วยพระองค์ท่านในทางอ้อมได้นะครับผมก็เกิดแรงบันดาลใจจากตรงนั้นมาว่าเราสักวันหนึ่งล่ะเราจะทำให้ผ้าไหมนี่เรามีชื่อเสียงขึ้นแล้วก็ชาวบ้านเกิดรายได้
อืม อืม อืม
ครับ
ก็นับได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้สืบทอด
ครับ
มรดกจากคุณแม่นะคะแล้วก็
คุณยายด้วย
จากคุณยายจากคุณแม่จากคุณยายนะคะแล้วก็คือมาก่อให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในชุมชนด้วยนะคะ
ไม่ได้ ใช่ครับอาจารย์
ก็อาจารย์นี่ก็คือทำเรื่องที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ผลงานที่โดดเด่นมีอะไรบ้างคะ
ครับ ผลงานที่โดดเด่นของเราแต่ก่อนเนาะผ้าไหมแพรวาอันนี้น่าจะเป็นหนังสืออาจารย์เนาะผมก็เห็นหนังสือเล่มนี้โพสต์ออกมาผมก็ดีใจผมก็เลยขอให้หลานเนี่ยไปขอมาสัก
ค่ะ
กับมหาลัยกับอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยมาดูศึกษาดูลาย เราก็มีลวดลายต่างๆในหนังสือสมัยก่อนนะครับยังไม่มีหนังสือที่รวบรวมแบบนี้เนาะเขาจะรวบรวมเป็นผ้าแสวแบบนี้นะครับ
อืมอืม ค่ะ
เหมือนกับหนังสือเราก็หยิบสักลายหนึ่งมาประยุกต์ นอกจากเป็นผ้า
อืม
มัดหมี่แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีความสวยงามขึ้นผมก็ มีไอเดียนะครับก็คือจบบริหารธุรกิจมาก็จะขยายหน้าฟืมให้กว้างขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ ความยาวให้มันเหมาะส่วนมากผู้หญิงนะครับเป็นลูกค้าเราก็ให้เหมาะกับสรีระผู้หญิงเราก็มาทอผ้าเป็นสีธรรมชาติที่
อืม
ตามเทศกาลนะครับอย่าง
อืม
ช่วง สีที่ได้ขายบ่อยก็คือสีฟ้าสีม่วงสีเหลืองนะครับตามเทรนด์สีส้มตาม
อืม
สถาบันของเรานะครับ
เออ
ก็ขยายหน้าฟืมมา
อืม
แต่เก่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดฟืมใหญ่
เป็นเรื่องที่อาจารย์อ้อนะคะก็ดีใจมากเพราะว่าหนังสือเล่มนี้อาจารย์อ้อเป็นคนเขียนเนาะเป็นคนเขียนแล้วก็ได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ
ครับ
ที่ วังสวนจิรดา นะคะในตอนที่พระองค์ท่านอายุ60พรรษาก็ได้ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการแกะลวดลายจากผ้าแสวมาลงในหนังสือเล่มนี้
ครับ
นะคะเป็นคนแรกเลยแหละที่เอาผ้าแสวมาแกะลวดลายลงในหนังสือเล่มนี้แล้วก็คุณอดุลหรืออาจารย์อดุลเนี่ยก็เอามาต่อยอดซึ่งอาจารย์อ้อมก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่สามารถเอาลายในหนังสือแล้วก็เอามาต่อยอดให้มันเกิดมูลค่าที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ผ้าผืนนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
ช่วยนำเสนอด้วยนะคะว่าเป็นยังไง
อ๋ออันนี้เป็นผ้าแซวก็เก็บจากหนังสือเล่มนี้แหละครับ
ค่ะ
มาวาง ในบล็อกผ้าอันนี้เป็นผ้าแซว เหมือนกับห้องสมุดนะครับสมัยโบราณเนี่ยเราไม่มีหนังสือนะครับ
อืม อืม
ชาวบ้านเขาจะเก็บลายมาวางไว้ในผ้าแซว
ที่มาของผ้าผืนนี้นะครับ
ผมก็เลยเอ๊ะ ถ้าเกิดเราเอาผ้าแซวมาทำแบบนี้พวกฝรั่งจะสนใจไหม
แพงที่สุดในโลกครับผืนนี้นะ
แล้วก็เป็นงาน ชิ้นเดียวในโลกนะครับซึ่ง
อืม
ระยะเวลาการทอนี้เป็นปีแล้วก็ใช้ไหมบ้านย้อมสีธรรมชาติจากครามเข้มครามอ่อนนะครับมา
490,000
จกลายไว้ สำหรับผู้ศึกษาหรือว่า อยากได้ลายไหนเราก็ไม่หวงนะครับเอาไปต่อยอดของตัวเองได้เลยชาวบ้านนะครับ
แพงที่สุดในโลก 490,000
วันนี้ก็บังเอิญได้ขายอาจารย์
โอ้สวยมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับราคา 490,000 ครับ
ผ้าแสว ผ้าแสวครับ
490,000
490,000 นะครับ
ใช่ครับ 490,000 ครับ
490,000
490,000
ซึ่งขายให้กับชาวต่างชาติ
490,000
ใช่ครับ
ค่ะ
ผืนเดียวในโลก
ก็ ชาวต่างชาติก็จะได้เอามรดกภูมิปัญญาของเรานะคะซึ่งอาจารย์อดุลเป็นคนคิดขึ้นมา เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจที่มรดกภูมิปัญญาของบ้านเราของจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้ไปปรากฏที่ต่างประเทศ
ใช่ครับเจ้าของอยู่ประเทศออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียนะคะ
ครับ
ไปไกลถึงออสเตรเลียแล้วครับ
จะมารับเดือนหน้า
อ๋อก็จะมารับในเดือนหน้านะคะ
<laughs> เดือนหน้าจะมารับแล้ว
จะมารับในเดือนหน้า
มิถุนา
นี่ก็
กินน้ำ
คือดีใจเนาะที่
จะเป็น
เอาอยู่บนน้ำ
อันนี้เรามาโครงการของ เสน่ห์ผู้ไทย5มัสเนาะ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จัดโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้ก็คืออันนี้เป็น must อะไรคะ
masterpiece ของเราเลยนะครับ masterpiece ของจังหวัดสมเด็จ
masterpiece นะคะแต่ก็เป็น must buy ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือ
ครับ
must buy ก็คือท่านจะต้องมาซื้อพลาดไม่ได้ที่จะต้องมาซื้อผ้าที่นี่
มัดบาย
นะคะอันนี้ must buy ที่รัฐบาลก็กำลังจะส่งเสริมเรื่องนี้อยู่ อันนี้คือเป็น อาจารย์อดุลเป็นเขาเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคล
ครับโอ้ยขอบคุณมากครับอาจารย์
ได้เลยนะคะที่นอกจากจะเป็นเยาวชนที่สืบทอดมรดกภูมิปัญญาของท้องถิ่นแล้ว ก็ยังมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งตรงนี้เรียกว่าบ้านดินจี
บันดินจีครับ
ค่ะ
ซุมเพิ่นท้อน้อยคนใหญ่
แล้วบ้านดินจีมีกลุ่มผู้ประกอบการยังไงคะ
ได้ลูกได้ยอดได้พัน
บางคนก็จะอยู่กับทีมงานเรานะครับบางคนก็ เขามีลูกค้าหาเองได้เขาก็จะทอขายแต่ว่าก็จะเอาเราเป็นต้นแบบเนี่ยนะครับอาจารย์
อืม ค่ะสมาชิกในที่อยู่กับเราประมาณ100 คนนะคะ
ประมาณ100 คนครับ 100คน มีทุกช่วงวัยตั้งแต่วัยที่ทำงานได้จนถึงวัยแก่ๆมากเลยชาวบ้านเขาจะได้มีกำลังใจเวลาเราเงินให้เขาก็ดีใจนะครับอาจารย์
อืม ค่ะ อืม
คนแก่นี่เราเห็นความสำคัญเขาดึงความสามารถของเขาออกมานะครับเนี่ย
อืม
อย่างคนปั่นไหมเนาะมัดหมี่เนี่ย
อืม
เขารู้สึกว่าเขาได้แสดงผลงานของตัวเองเนี่ยเขามีความสุขมากกว่า
อืม
สิ่งที่ตอบแทนได้คือเงินที่เขาไปจับจ่ายใช้สอยครับ
อืมฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
คนทุกข์คนยากก็พอได้อยู่ได้กิน
ประทับใจที่
ค่ะ
อาจารย์
ได้ช่วยเหลือ
ตาลิตนอยู่เด้
ค่ะครัวเรือนก็มีเขาเรียกมีอาชีพเสริม
ครับ
แล้วก็ได้นำรายได้ส่วนนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัว
ผู้ลางคนก็
ใช่ครับเขารู้สึก
ให้ลูกไป
ค่ะ
ว่ามีคุณค่าเวลาลูกหลานเขามาเขาเอาเงินจากการทอผ้าเนี่ยให้ลูกหลานไปซื้อขนมเขาภูมิใจแล้วนะครับ
โรงเรียน ได้ใช้ได้สอยนำบ้านนำเมืองอยู่
นี่คือความสุขของชาวบ้าน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์อดุลนี้ได้ทำงานรับใช้
ผมก็
พระองค์ท่านยังไงบ้าง
ถวายงานบ่อยนะครับก็คือตอนนี้พระองค์หญิงสิริวัลนะครับเจ้าหญิงวันไทยพระองค์ท่านเป็นดีไซเนอร์นะครับของประเทศไทยท่านไปเรียนมาเนาะ บอกภาษาบ้านเขาญาเพื่อนให้ส่งไปเรียนแฟชั่นนะครับเพื่อนก็จะมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านเลยอาจารย์
อืม
ตรงนี้นะใส่สีตรงนี้เพื่อนก็จะมีการสอนแต่ละปีนี่พระองค์ท่านก็จะนำหนังสือ
อืม
trend book มามูลค่า เป็นท่านออกงานบ่อยๆท่านทรงงานเหนื่อยมากนะครับที่
อืม
หลังจากหน้าจอทีวีนั้นหลังจากหน้าจอทีวีพระองค์ท่านนี้ทำงานก็คือศึกษาลวดลายผ้าลงสีตามเทรนว่าใน
อืม
การทำนายเทรนผ้าในอนาคตนี่มันจะมีสีอะไรบ้างที่คนน่าสนใจนะครับเพื่อนก็
อืม
จะบอกชาวบ้านครับ ก็จะมาถ่ายทอดให้เรียนรู้นะครับนี่
อืม
เพื่อนก็จะมีการ ลวดลายผ้าแบบไหน
อืม
ลงสีแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ให้กับเหมาะสมกับท้องถิ่นของตัวเอง
อืม
ในทั่วประเทศไทยครับ
ค่ะซึ่งชาวบ้านก็จะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของการใช้สี
ใช่ ครับ
ว่าจะเอาสีอะไรมาผสมกับสีอะไรแล้วทำให้ผ้ามันดูสวยงาม
ใช่ครับ
นะคะแต่พระองค์ท่านก็จะ ได้มาถ่ายทอดเรื่องของการใช้สี
อืม
นะคะซึ่งสีมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผ้าออกมาลงตัวไหมผ้าดูสวยงามหรือเปล่านะคะก็ได้มาถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ได้รู้จักการใช้สี
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะเขาก็จะมีในเรื่องของสีเนี่ยเขาจะมีเป็นเทรนด์
อย่าง สี
ว่าเทรนด์ในปีนี้สีเป็นยังไงค่ะ แล้วก็เอามาลงกับผ้าไหมของบ้านเราซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์มีชื่อเสียงมากก็คือผ้าไหมแพรวาค่ะอันนี้ก็ทำผ้าไหมแพรวาทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ ผ้าไหมแพรวาครับ ใช่ครับ ทำผ้าไหมแพรวาเพราะว่า กาฬสินธุ์เราก็คือโด่งดังเรื่องแพรวานะครับถนัด บางคน ความคิดแตกต่างกันเราก็เหมือนกับนักดีไซเนอร์ต่างๆนะครับแต่ละแบรนด์เขาก็คิดตามคอลเลกชันของเขาก็
อืม อืม
ดีใจที่ชาวกาฬสินธุ์มีอาชีพครับ
อืม
น่าจะเป็นอาชีพที่มีรายได้มากกว่าอาชีพหลักนะอาจารย์ตอนนี้
มีรายได้มากกว่าอาชีพหลัก
ใช่ครับอาชีพหลักเขาจะทำไร่ทำสวนทำนาเนาะ
แม่น เฮ็ดนาก็บ่ได้เท่าขายผ้าเนาะ
แต่ว่าทำบางคนนี่ขายข้าวปีละ20,000นะครับแต่ขายผ้าได้ผืนละเป็นแสนก็มีดีใจกับเขาด้วย
อืม อืม
มันซึ่งทำให้ชาวบ้านเราเนี่ย
มีรถมีเรือขี่ก็
มีรถมีเรือนะครับสร้างบ้านส่งลูกเรียนจบมหาลัย
สร้างบ้านหลังใหญ่ๆหลัง แต่
อืม
นะครับ
ลูก
อืม
ลูกศิษย์น่าจะอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์ก็คือ
ทำการทำงานดี
เยอะ
ใช่ครับเพราะเขาพ่อแม่เขาก็ ส่งลูกเรียนแล้วก็ทอผ้าส่งลูกเรียนครับแต่ก่อนแม่ผมก็ส่งลูกเรียนทอผ้าเหมือนกัน
แม่แต่กี้ไป
อืม
ผืนละ 200
เลี้ยงม่อน
อืม
คนละ200ไปลง
ทำไมถ้าสิ้นไหมเนี่ยผืนละ200อาจารย์
อื
ไม่
หันก็บ่มีผู้
ม
หา
ซื้อ
หาขายยากมากแต่ตอนนี้
หาขายยากตั้งแต่ลูกเรียนหนังสืออย่างแม่เว้า
ผืนละเป็นแสนครับ
แม่ไปขอขายน้ำลูกน้ำอาวน้ำอาคนละ200ก็บ่มีผู้เอาให้แม่น้ำตาแม่จนตกในท้องยาวๆย่างตามป่าตามดอนมาแม่น่ะ
อืม อืม อืม
อันลูกว่าอยู่ผู้นึงว่าผู้นี้อยู่สารคามผู้นั้นว่าอยู่กรุงเทพ
อืม
ครับ
ค่ะคุณแม่ก็ได้พูดถึงอดีตที่
โทรมาว่า
อืม
ผ่านมาในเรื่องของการบุกเบิกผ้าไหมเนาะ
ใช่ครับ
ว่ากว่าจะมา
คือ
ลูกอยากได้เงิน200 แม่ยังบ่มีให้ตะกี้
เป็นปัจจุบันนี้ อืม แต่ตอนนี้ก็เป็น เรื่องที่น่าภูมิใจมากที่ลูกได้สืบทอดในสิ่งที่คุณแม่เคยทำเอาไว้
เป็นใช่ครับ
แล้วก็
ลูกถามว่าแม่ให้แม่เงิน200สิแม่มีแต่เออได้อยู่
ค่ะ
นี่อาจารย์
ได้อยู่แม่ว่าสิ
อืม
ไปหาขายผักก็ขายยากขายบ่ได้
อืม
อย่าลืมมาถ้าอยากมากินข้าวปลานะครับอยากมาชมผ้าเราก็ แนะนำมา สถานที่น่าขี่เลยนะครับไหมสมเด็จหรือว่าตามชาวบ้านที่เขาทอผ้าเข้าไปชมในขี่ได้เลยครับ
อืม อันนี้เป็นเรียกว่าบ้านดินจีเนาะ
บ้านดินจีครับ
บ้านดินจี
ที่อำเภอคำม่วงลูก
อำเภอคำม่วงนะคะ
ครับมันจะมีอาหารป่าทุกเดือนเลยนะครับนอกจากผ้าสวยแล้ว
นี่งานนี่ก็ว่าน้ำมันขึ้นหวกหวกหวกไปตามป่า
แต่ละเดือนจะมีอาหารป่าอย่างตอนนี้เห็ดเผาะเห็ดเพิ่งเห็ดละโงกครับ
ตามแม่อาน่ะ ที่มีหอยมีหอยโข่งหอยที่นี่เขา
หน่อไม้ หอยโข่งว่าจะกินหลายครับอาจารย์
สิก็ใส่ยาได้ทั้งนี้
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำชุ่มนะ
พวกมันเหลือเลย
ดินดำน้ำซุปบ่อึดได้
กบ
บ่
กินครับ
นี่บ่มีผู้ซื้อ
อึดแนวกิน
อืม
เลยกบ
ก็ต้องมาเที่ยวกาฬสินธุ์
อืม
หายากเลย
นะคะ
ครับ
แล้วก็มากาฬสินธุ์ก็ต้องมาดูผ้าแพรวาเนาะ
พวกกบพวกเขียดบ่มีผู้ซื้อ ทั้งนี้เขาหากินเองนะ
ใช่ครับ
ซึ่งผ้าแพรวาก็เป็นราชินีแห่งไหม
ใช่
แสดงออกถึงความวิจิตรงดงามของผ้าแพรวา ที่เป็นราชินีแห่งไหมก็อยากให้อาจารย์อดุลอยากจะฝากอะไรเรื่องของการที่จะมาชมที่นี่
ครับ ครับ
หรือการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาให้อาจารย์ช่วยฝาก
อยากจะ ส่งเสริมให้ชาวไทยชอบผ้าไทยนะครับผืนละ100 200ก็อุดหนุนเพิ่นไปโลดครับผู้เฒ่าผู้โทก็จะดีใจ
ก็ดีใจ ตามแม่ตะกี้
นะครับ
เพิ่นมาพวก
ดีกว่าไปซื้อแบรนด์เนมของต่างประเทศนะครับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ผืนหนึ่งเรามาซื้อสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสินค้าไทยเนี่ยเราได้ทั้ง
อืม
สังคมที่ดีขึ้นนะครับไม่เป็นปัญหาในอนาคต
ลูกเรียนนั่นมีเพิ่นมาซื้อสิ้นให้ก็มีแฮงซื้อผ้าก็มี
เขามีรายได้เขาไม่เป็นปัญหาเนาะ
ค่ะ
แฮงดีใจ
ครับมันช่วยให้สังคมเรามีความสุขมากขึ้นนะครับจากประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมแบบเรานี่เขามีความเครียดถึงแม้เขาจะเจริญรุ่งเรืองก็ตามนะครับ
อืม
อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ได้ข่าวว่าเป็นโรคเครียดซึมเศร้าเยอะแต่ประเทศไทยมีปาร์ตี้มีงานบุญ
อืม อืม
งานศิลปะทั่วไทยครับช่วยสนับสนุนคนไทยด้วยกันครับอาจารย์
ค่ะให้ช่วยสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็มาส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าไทยแล้วก็หันมาสวมใส่ผ้าไทยแล้วก็นุ่งผ้าไทยแล้วก็เกิดความภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับสินค้าไทย ครับ ครับ ครับ
ให้สังคมรากหญ้าที่เขามีอาชีพทำไร่ทำนาแล้วก็เขา
ครับ
แม่
มาประกอบอาชีพเสริมตรงนี้ซึ่งก็ทำให้เกิดรายได้ที่จะเอาไปเลี้ยงครอบครัวได้
สมัยแต่กี้น่ะลูกเรียนนั่นเพิ่นมาซื้อผ้าให้แม่จะมันแม่ดีใจ
อืม
เลี้ยงแม่
ให้กำลังใจกันนะครับอาจารย์
ค่ะก็ให้กำลังใจ
100 200ก็
100 200ก็ดีใจอาจารย์
นะ อืม 100 200เห็นสินค้าชาวบ้านเขาดีใจนะครับเขาหาไปหาขายตามนั่นเนาะ
ทุกให้
อืม
บ่ว่าแต่ผ้าไทยครับอาหารชาวบ้านตามตลาดนี่เราให้กำลังใจเขาไปอยู่ห่างเขาบ่ได้ต่อมาอยู่นี่
อืม อืม
เขาบ่ต้องต่อแต่ว่าเพิ่นแถมครับนี่คือ
อืม อืม
สินค้าทางการเกษตรของเมืองไทยนี่อุดมสมบูรณ์ครับ
อืม
มันถูกนะครับอาจารย์ถ้าพูดตาม
เออมันถือ ค่ะก็อยากให้อาจารย์อดุลฝากเพจ
ครับติดตามเพจของผมได้ก็คืออดุล
ของ
ไหมสมเด็จหรือว่าที่เพจก็จะเป็นไหมสมเด็จเลย search ไปเลยนะครับตาม Facebook IG ครับ
ค่ะ Facebook IG อดุลไหมสมเด็จ
ไหมสมเด็จครับ
ค่ะก็ติดตามได้นะคะก็จะได้เห็นผลงาน
ครับ ครับ
ที่จะเอามาโชว์ในทางโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนที่อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์อดุลมากๆนะคะ
ใช่ครับ อืม ขอบคุณมากนะครับอาจจะพูดไม่เก่งนะครับอาจารย์
เก่งค่ะพูดเก่ง
มองชัดไม่หลายเลือด
ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ